สวัสดีค่ะ และคลับคนคิดบวกยามเช้าวันนี้จากพี่หมูค่ะ มาแบ่งปันเรื่องว่า ถ้าคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี มีลักษณะนิสัยอะไรบ้างที่มหาเศรษฐีเขาทำกันจนเป็นนิสัยค่ะ ซึ่งพี่ศึกษามาจากหลายๆที่นะคะ บอกว่าเศรษฐีเขามีนิสัยคล้ายๆกันแบบนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ เขารู้จักการออมเงินค่ะ หรือมหาเศรษฐีเน้นที่การออมเงิน แล้วส่วนใหญ่จะออม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แรกออมเพื่อเป็นกองทุนวันเกษียณ เข้าสู่กองทุนวัยเกษียณไปเลยนะคะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือตัดเข้าบัญชีเงินออมส่วนตัว แล้วหลายคนก็บอกว่าแบ่งเงินออมส่วนหนึ่งลงทุน ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าบัญชีส่วนตัวนี่แหละค่ะ ออมไว้แล้วใช้ในการลงทุน จะเห็นว่ามหาเศรษฐีก็ไม่ได้ใช้เงินทุนที่มีอยู่เดิมสำหรับการลงทุนนะคะ บางคนก็ใช้การออมนี่แหละ เป็นการลงทุนในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะ แจ็คหม่าได้บอกว่าการเก็บเงินเป็นแค่บันไดขั้นแรกสู่ความร่ำรวย แต่ขั้นต่อมาก็คือต้องรู้จักลงทุนค่ะ แจ็คหม่ายังบอกอีกว่าอย่าลืมคบกับที่ปรึกษาด้านการเงินไว้เป็นเพื่อน นี่คือแนวคิดของมหาเศรษฐีที่ชื่อว่าแจ็คหม่านะคะ แล้วข้อที่สามค่ะ เศรษฐีจะไม่มองหารายได้จากช่องทางเดียว จะชอบมองหารายได้จากหลากหลายช่องทางค่ะ ในเรื่องนี้คุณแจ็คหม่าก็จะบอกอีกว่า อย่าคิดว่าตัวเองทำอะไรได้อย่างเดียว เพราะความสามารถคนเรานั้นมีมากกว่าหนึ่งเสมอ ซึ่งเป็นข้อคิดดีๆนะคะ สำหรับที่มหาเศรษฐีเขาใช้ ถ้าเราศึกษาข้อมูลของมหาเศรษฐีระดับโลก ทุกคนค่ะ ล้วนมาจากการหารายได้จากหลากหลายช่องทางทั้งนั้นค่ะ ไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนที่มีจากรายได้ร่ำรวยจากการมีรายได้ช่องทางเดียวนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ มหาเศรษฐีรู้จักการใช้เงิน จะบอกว่าเขาประหยัดก็ได้ แต่มุมมองของการประหยัดในในส่วนของนิสัยของมหาเศรษฐี ไม่ใช่ประหยัดจนไม่ใช้เงินนะคะ แต่วิธีประหยัดของเขาก็คือ เขารู้จักให้ความสำคัญกับคุณภาพของสินค้า ซื้อสินค้าที่มีคุณภาพแม้ว่าจะอาจจะมีการลงทุนซื้อในราคาสูง แต่เขาใช้ได้นานค่ะ เขาใช้จ่ายอย่างรู้สึกตัวตลอดเวลา ไม่เผลอใช้จ่ายแบบไม่รู้สึกตัวนะคะ แล้วที่สำคัญค่ะ เขาไม่เน้นการช้อปปิ้งบ่อยๆค่ะ เขารู้จักที่จะใช้เงินเป็นเวลานั่นเองค่ะ แล้วข้อที่ห้านะคะ นิสัยเศรษฐีข้อสุดท้าย เขาใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับตัวเขา เราจะเห็นว่ามีคนหลายคนนะคะ หรือมีคนที่ฐานะปานกลางหรือฐานะที่ยังลำบากอยู่ แต่ใช้ชีวิตเกินตัว เช่น สุรุ่ยสุร่ายกับการซื้อของใช้ที่ไม่จำเป็น ซื้อของแบรนด์เนมเพื่อบอกคนอื่นว่า ฉันมีระดับ ฉันมีรายได้พอ ฉันมีเงินที่มากพอ แต่มหาเศรษฐีเขาใช้ชีวิตเหมาะสมกับตัวเขาค่ะ ช่วงเวลาไหนที่เขาจำเป็นต้องใช้เงิน เพื่อบอกความเป็นตัวตนของเขา เขาก็ใช้ แต่ช่วงเวลาปกติสามารถใช้ชีวิตแบบปกติค่ะ และนั่นคือ ห้า นิสัยเศรษฐีที่ควรมีถ้าอยากมั่งคั่งค่ะ วันนี้ถามตัวคุณเองค่ะว่า คุณมีข้อไหนบ้างที่เป็นนิสัยของเศรษฐี ซึ่งคุณวางแผนได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่ม คุณในข้อใดข้อหนึ่ง เช่นวันนี้คุณยังไม่ได้เริ่มออมเงิน คุณไม่ได้เริ่มมองหารายได้จากหลากหลายช่องทาง คุณยังไม่ได้เริ่มว่าคุณจะลงทุนด้านการเงินเรื่องอะไรบ้าง คุณยังไม่ได้เริ่มที่จะมีนิสัยประหยัด คุณยังไม่ได้เริ่มที่จะมีนิสัยใช้จ่ายอย่างพอตัว ก็อยู่ที่คุณค่ะว่าคุณเลือกที่จะมีอนาคตแบบไหน ซึ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะ